สำบายดีพี่น้อง
มาพี่น้องกินข้าวสวยครับ ข้าวสวย ท่ามกลางเสียงฟ้าฮ้อง ฮ้องก็ฮ้องโลด ก็อยู่เรือน ย้านแต่บ่ตกนั่นล่ะ ซุป หน่อไม้ เอ้า เฮ้ย
เป็นจั่งใด
ว่าไปหยัง
สั่นแต่มือสั่นบ่
อืม
นิ่ง มันอย่าหลอก เบิ่งสีเป็นตาส้มแต่มันบ่ส้มปานใดดอก
หือ
มันก็พอกิน มันพอนี่อยู่เนาะ มาหาเนาะ
แต่ว่าบักพริกก็ อยู่นาพี่น้อง
บ่ บ่ทันได้ส้มคักก็ส้มแซ่บนี่ล่ะ
อืม พริกปลอดสารพิษ
เออ อันนี้เด้เฒ่า
ส้มเบาเสียนก็ปลอดสารคือกัน
อยู่สวน
อยู่สวน หน่อไม้ก็ ปลอดสารคือกัน
ปลอดสารพิษอยู่นา
ไข่ก็
ปลอดสารพิษ
เอามาจากบ้านสาวน้อยพี่น้อง เพิ่นบ่อยู่เรือน เพิ่นพากันไปเที่ยว
เพิ่นไปเที่ยว
ไข่สิอั่น
กันไข่เน่าอยู่เด้
ไข่สิเน่าก่อนก็เลย เอาลูกสาวมาแล้ว
เพิ่นแล่นอ้อมไปพุ่นเลยไอ้จอดนั้นรถใหญ่พุ่น พุ่นหุ่นไทยรถอีเขียวพุ่น มันจังบะเคียงนี้
ในมื้อที่เราบ่ได้เป็นหยังเราก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่มีรายได้เด้ กินซี้ล่ะ
พี่น้องก็เบิ่งคลิปให้นำแหน่เด้อ
อืม
ว่าสิออกไปนาคือเป็น จั่งใด
มันสิไปบ่ได้ดอก บ่ได้รดต้นไม้นะ ว่าสิออกไปต่อน้ำ รดต้นไม้
มื้อเช้ายังไปก็ได้ดอก ว่าเราก็บ่ได้อันนี้นำเพิ่นดอกเพราะว่าเพิ่นอันนี้เอง
ไป
หากินเอง
บ่ได้หากินอีก
นายช่าง
โอ้บ่ได้ยากนำสร้าง
จ้า โอ้ยทรงผมแหม คือเท่แท้วะ
เนี่ย พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กินลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ซุปหน่อไม้กับต้มบักเสี้ยน
เท่าใบอันนั้นว่ะ
หือ อิหยัง
ใบเจ้า
อิหยัง
มันปลิว
อยู่สามหัวบ่ โดยเฉพาะพี่น้องผู้ใดมายามพยุทธ์นี่นะของฝาก
กับส้มผักเสี้ยนกับหน่อไม้ล่ะช่วงนี้มัน
อืม
มันก็อยากเกิดแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่ามันฝนตก
ฝนตกฝนตกหึมมาแล้วก็
ฝนกำลังตกเนาะ
น้ำมี
แต่มันก็สิหน่อบ่ทันได้ยาวดอก
แม่นแต่ว่า
มันสิพออั่น
นี่แนวแซ่บอีหลีพี่น้องมันต้องซี่นี่อืม
จัดเตา มันก็สิส่ำมันก็สิส่ำพอจัดเตานี่ล่ะพี่น้องพอพ้นออกจากอันนี้เนาะมันเพราะว่ามันฝนหัวตะมาก็สิพอได้ซุปได้แกงได้เสริมกินกับป่นกับแจ่วอยู่ดอกพี่น้อง
อื้อ บ่แม่นส้มเด้พี่น้องเผ็ด
พริกอันบักพริกขี้หนูเด้เฒ่าเอาเอามาให้พี่น้องเบิ่งดีดีเอาหน่วยมาดูมันเป็นบักพริกขี้หนูเด้พี่น้อง
อืม คือกันดีมันอ่าตำกะปิติ
ตำกะปิแล้วก็ตำพริกสามรสอีแม่ก็บ่เห็นคือกัน
พ่อใหญ่เดี๋ยวแม่เต็ง ไปใส่
จักโทรหาติล่ะ
บ่มีโทรศัพท์
โอ้ไปเบิ่งเรือนยายบุตรมีบ่น่าจะไปเบิ่งดู
มันยังอยู่ มาใส่อยู่บ่
ฮะ
มาใส่อยู่บ่
แล้วที่บ้านหน้าเนาะนี่เราไปที่บ้านมีไงที่นี่ยังไง
นั่นล่ะก็สิอยู่หั้นนำกันนั่นล่ะเออแต่ว่าเห็นยายถือสายไฟ
อืม ไม่หรอก มันจะใส่ไฟไปต่อเตียง
คิดว่า
มันมีสายไฟใหญ่สายไฟดำ
เราจั่งย่างไปส่องเบิ่ง
ก่อหนึ่งบางใหญ่เหมือนกันมาพี่น้องมา
ว่าสิออกไปนาว่าเราไปเล่นนำรึเขาจะรึเพิ่นเมียแล้วบ่ไปเล่นนำยายหวังบ่แม่นฟ้าจั่งซี้รึแม่นเพิ่นเมียบ้านแล้วบ่
ผมบ่ได้มาทางนี้เด้เพิ่นออก
ทางบ้านหนองกุง
ขึ้นโคกไปเลย
บ้านหนองกุงบ้านแจ้ง
เพิ่นว่าลาดลาดยางฮอดเลยเด่นบ่
แม่น
อ๋อ
เพราะว่าเขาเจ้า
คือดีแท้
ถนนลาดยาง
อืม
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะบ่แม่นอิหยังพ่อยุทธ
โอ้เพิ่นมาเอาสายไฟยังเฒ่าไป
สายไฟไปต่อนี่ล่ะไปเดินนี่ล่ะ
บ่มีสร้างบ่
สร้างสายจั่งย่างไปส่องเบิ่ง
เขามีแต่สร้างเนี่ยหน่อยมันมันเฮ็ด
สร้างนี่ล่ะ
สร้างเถาะ
สร้างเถาะอาจจะสร้างเถาะอีหลีเดะเพราะว่าจักคันใหม่นี่ก็สิบ่รู้จักก็สิว่าไปเนาะเจียงมือพญายุทธ
บ่ห่างไปปานใดดอก มาพี่น้องมา มาซอยส้มผักเสี้ยนนำกัน มาแม่น้องหมด เดี๋ยวเห็นนั่น ส้มผักเสี้ยนกับส่วนหน่อไม้นี่อาดลาดวะ
ดอกเด็ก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 ไม่ติ้งไม่ติ้ง
ปกติสิมากวน
แม่หยัง
ดอกเด็ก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 
มันดีใจ ครับ
คันเขาบ่ว่าก็คือซื่อๆอยู่
อืม
คันเขาว่าก็คือยังเป็นจั่งใดก็เดี๋ยวนี้
อืม
พู้น
เออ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 
เฮ้ย มันคือฮิปโปแท้บุ
ดอกเด็ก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 
พู้นน่ะหางเพิ่นว้ายตัวฮิปโปตัวนี้
ตัวหน่อย
อื้ออื้อ เอ้ย ฮักไก่เดี่ยมว่ะ
เอาขันอุ้ม ขันอุ้มไหวเอา
ฮักไก่เดี่ยมตัวฮิปโปว่ะ
<laughs>
เรียนนี้ละ
เรียนนั่น
ไปส่องเบิ่งดูนางผู้ใดอยู่หั้น
ฝนตกบ่ไปหรอก
โอ้ยสาบสาบฝนซ้ำนี่
โอ้ย
ฮอดบ่เปียกหน่อย
อันนี้ก็อยากมีส่วนร่วม
โอ้ยเหม็นแท้เนาะน้ำก็บ่อาบ อื้อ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 
เอาเอาเอา เอา
เห็นมันกินแล้ว
อืม
อื้ออื้ออื้อ
เอาเอาเอา
อื้ออื้อ
โอ้ยน้ำบาดยังหอมอยู่
โอ้ย
คนทำงาน
อ้าย
อืม
นี่นี่
ฮึ
เอาละอย่าไปหอมไร
แหละเหม็นแหละน้ำบ่อาบ
น้ำบาดจะไป
ที่เขียวบนนิดหน่อย
อิ่มแล้วพี่น้อง
ตังสาว
จำเลยละ นี่ยังหนักหนาแต่แม่นบ่พี่น้อง
เออกินกับนี่ล่ะอาหารพื้นบ้านเรานี่ล่ะมันแซ่บแล้วล่ะ มันไปลำก็สิกินแต่เนื้อ กับไก่ ก็สิเป็นโรคเกาต์ มาบ้านเราก็สิกินอาหารบ้านบ้าน ส้มผักเสี้ยน ซุปหน่อไม้ ทอดไข่ ตำบักหุ่ง ป่นปลา หรือว่ามื้อรุนแม่ติ่งสิไปก่นข่า
อืม
มื้อรุนแม่ติ่งสิไปต้น ก่นต้นพะนะ ก่นข่า ก็สิมาป่นปลา
หาเสียวบอกอยู่
ว้าย สู่พี่น้องกินเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ยืมหาเสียวบอกหาเสียวบอก
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
อิ่ม